10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ คือพรจะเอา ข้าวสาลีอะค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ เพราะมีพี่ๆท่าน ขอมาบอกว่าอยากเห็นข้างในจังเลยมันเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้ที่พรจะนำมาเสนอคือมันจะมีอยู่2แบบนะคะ ข้าวสาลี2แบบ แบบที่1ที่พรถืออยู่นี้นะคะ แบบนี้นะคะ คือแบบนี้จะเอาไปทำแป้งขนมปังนะคะ นิยม นำไปทำเป็นแป้งขนมปังหรือ พวก แป้งประกอบอาหารต่างๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนแบบนี้นั้นจะนิยมเอาไป หมักเบียร์นะคะ ทุกคนแบบนี้ค่ะ มันจะมีขนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะต่างกันอยู่นี่ อันนึงมันจะเป็นไม่มีหนวดนะคะ ไม่มีหนวดตรงนี้นะคะ อันนึงจะมีหนวดนะคะ อันที่มีหนวดก็คือเขาจะนิยมเอาไปหมักทำเบียร์นะคะ ทุกคนแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ อันที่ไม่มีหนวด อันนี้ก็คือจะเอาไปทำแป้งขนมปังหรือประกอบอาหารนะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ อย่างนี้ ตรงนี้ค่ะ เราจะแกะออกมาดู นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนเม็ดข้าวบ้านเราอะค่ะทุกคน มันก็จะเป็นน้ำเป็นแป้งปกติทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ มาดูตัวที่มันแก่ นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ทุกคน มันจะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ แต่พอเราเขาจะนำไปแกะออกนะคะ นำไปแปรสภาพ มันก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเม็ดข้าวสาลีนะคะทุกคน ที่จะเอาไปทำ แป้งสาลีนะคะ มาดูตัวนี้กันค่ะ ตัวที่เขาจะไปทำเบียร์นะคะ มันก็เหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่า มันก็เม็ดมันก็จะคล้ายๆกันนะคะ ทุกคน แต่ว่า แต่การนำไปใช้อะค่ะ มันต่างกันค่ะ นี่มันตัวนี้นะคะ ตัวที่มันมีหนวดเนี่ย เขาจะนิยมเอาไปทำเบียร์นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวพรจะบดให้ดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นแบบไหนนะคะ นะคะนี่ไอตัวข้างหน้าที่มันให้ดูนี้คือตัวแป้งที่เขาจะไปทำเป็นแป้งสาลีนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือตัวที่เขาจะเอาไปหมักเป็นเบียร์นะคะทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้คือรวงข้าวสาลีนะคะ ที่พรเคยนำเสนอต้นมันไปแล้วนะคะ วันนี้พรก็เลยเอาตรงรวงข้าวแล้วก็เม็ดข้าวมาให้ดูนะคะ ทุกคนนำมาเสนอวันนี้ก็คือมี2แบบนะคะ แบบแรกก็คือทำแป้งสาลีนะคะ แบบที่2ก็คือเอาไปหมักทำเบียร์ค่ะทุกคน สำหรับวันนี้พรขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ